Good afternoon, class. Welcome to your first flying lesson. Stick your right hand over the broom and say up.
Wow. Good afternoon, class. Welcome to your first flying lesson. สวัสดีคลาส ยินดีต้อนรับสู่ชั่วโมงเรียนการบินของเราวันนี้ <laughs> Hi, welcome back to Harry Potter's World with Teacher Noonny. สวัสดีค่ะคุณหนุนนะคะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการเรียนภาษาอังกฤษจาก Harry Potter นะคะ เราจะมาเรียนจากหนังสือกันนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเคยดูครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวครูหนุนก็จะมี หนังสือเรื่อง Harry Potter นะคะ แล้วก็ครูหนุนก็จะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ลองฟังดูนะ ได้ฝึก listening จับใจความดู หรือถ้าอยากฝึกพูดตามก็สามารถที่จะพูดตามไปด้วยหรือ pause แล้วพูดตามนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาแปลคำแปลไปด้วยกันนะ จะได้สนุกไปกับเรื่องราวแล้วก็มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจไปด้วยกันจ้ะ รับรองว่าได้ความรู้และความสนุก และได้คำศัพท์เยอะแน่นอนค่ะ Are you ready? พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ก่อนนะคะ <laughs> กดไลค์ให้คุณหนุนแล้วก็ไปกดไลค์เพจคุณหนุนด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ subscribe YouTube ก็อย่าลืม subscribe กันนะคะ โอเค But on the edge of town, drills were driven out of his mind by something else. As he sat in the usual morning traffic jam, he couldn't help noticing that there seemed to be a lot of strangely dressed people about. People in cloaks? Mr. Dursley couldn't bear people who dressed in funny clothes. The get-ups you saw on young people. He supposed this was some stupid new fashion. He drummed his fingers on the steering wheel, and his eyes fell on a huddle of these weirdos standing quite close by. They were whispering excitedly together. โอเค มาแปลกันนะคะ เป็นยังไงบ้างฟังทันไหมเอ่ย อ่ะ อย่างแรกนะคะ But on the edge of town ก็คือแบบว่า ก็พอมาที่ตรงเมืองแล้วเนี่ย drills were driven out of his mind. Drills ก็คือสว่านนะ Mr. Dursley เขาขายสว่านใช่ไหมเขาทำบริษัทสว่านเนาะ ก็หลุดไปจากใจเขาเลย by something else ด้วยอะไรบางอย่างนะ out of his mind ก็แบบออกไปจากใจเขา something else คือด้วยอะไรบางอย่างนะ something else อย่างอื่นอะไรเงี้ย As he sat in the usual morning traffic jam ในขณะที่นะคะ as ตัวนี้ว่าในขณะที่น่าจะจำได้แล้วเนาะครั้งที่แล้วเจอกันหลายรอบเลยนะคะ EP ก่อนๆนี้ใช่ไหม He sat in the usual morning traffic jam เอ๊ะ นี่อยู่แบงคอกหรือเปล่าคะ อยู่กรุงเทพไหมคะ รถติดเนี่ย ตอนเช้าโดยเป็นปกติเลยแบบนี้นะคะ He sat ก็คือเขานั่งอยู่ในรถใช่ไหมแล้วก็ traffic jam คือรถติดตอนเช้า usual โดยปกตินะ the usual morning traffic jam. He couldn't help noticing that there seemed to be a lot of strangely dressed people about. Couldn't help หรือ can't help นะฮะแปลว่าช่วยไม่ได้หรืออดไม่ได้ที่จะ noticing ก็คือสังเกตนะคะ notice หลัง couldn't help จะตามด้วย verb ing นะคะอดไม่ได้ที่จะสังเกตเห็นว่า there seem to be a lot of ก็คือ seem ว่าดูเหมือนนะคะ there seem to be ก็ดูเหมือนว่าจะมี a lot of แปลว่ามากมายนะคะความหมายเหมือนกับ many หรือ several ที่เราเรียนกันไปวันก่อนนะคะ strangely dressed people about strangely ก็คืออย่างแปลกๆ ขยายคำว่า dress ก็คือแต่งตัวคนที่แต่งตัวแปลกๆอะแถวนั้นก็อดไม่ได้ที่จะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมมีคนแต่งตัวแปลกๆ เยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ย people in cloaks cloaks ก็แบบพวกผ้าคลุมอะไรเงี้ยทำไมใส่ผ้าคลุมอ่ะมาดูรูปกันนะคะ ประมาณอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณดัมเบิลดอร์คนนี้นะคะ หรือว่าคนนี้มาโกนาโกเนอะประมาณนี้แต่งตัวแบบนี้กัน เอ๊ะ มันแปลกๆเนาะ เนี่ยแต่งตัวใส่เสื้อคลุมใส่ผ้าคลุมอ่ะ นางก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนแต่งตัวแบบนี้ประหลาดเหลือเกิน มาต่อกันนะคะ Mr. Dursley couldn't bear people who dress in funny clothes. Couldn't bear bear ครั้งที่เราเรียนไปแล้วแปลว่าทนได้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นกริยาไม่ได้แปลว่าหมีนะคะ <laughs> แปลว่าทนได้ที่ couldn't bear หรือ can't bear จะแปลว่าทนไม่ได้เลยกับคนที่ people who dress in funny clothes นะ คนที่แต่งตัว in funny clothes ก็คือแต่งตัวตลกอะ funny อะใส่อะไรตลกตลกประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย The get-ups you saw on young people. Get-ups ก็อันนี้ใส่อารมณ์ของ Mr. Dursley ตอนเขาอารมณ์เสียนะ บอกว่าเครื่องแต่งกายที่เด็กหนุ่มๆสาวๆแต่งตัวอะไรกันประมาณนี้นะคะ get ups ก็คือเครื่องแต่งกาย you saw ก็ที่คุณเห็นนะที่ young people คนหนุ่มสาวเขาใส่กันอย่างเงี้ย He supposed this was some stupid new fashion. เขา suppose แปลว่าคิดว่าคาดว่า นี่น่าจะเป็นแบบแฟชั่นโง่ๆอะไรเงี้ยด่าแรงมากเพราะ stupid เป็นคำที่แบบก็ค่อนข้างโหดอยู่แปลว่าโง่ด่าโง่แบบแฟชั่นโง่ๆอะไรอย่างใหม่ๆเนี่ยHe drummed his fingers on the steering wheel. เขาก็เลยแบบเคาะมืออะ drum ก็คือเหมือนตีกลองใช่ไหมแต่ใช้นิ้วอะ drum his finger ก็ประมาณเนี้ย on the steering wheel ขับรถอยู่น่าจะเคาะที่ไหน พวงมาลัยนะ steering wheel คือพวงมาลัย And his eyes fell on a huddle of these weirdos standing quite close by. แล้วตาเขาก็ fell แปลว่าตกลงใช่ไหมแต่ประมาณว่าหันไปเห็น huddle of ก็คือกลุ่มคนที่แบบ weirdos เป็นการว่าคนที่ประหลาดแปลกอะไรเงี้ย Standing กำลังยืนอยู่ quite แปลว่าค่อนข้างนะคะ close by ใกล้ๆนะคะคำว่า weirdos นะคะแปลว่าแบบเวลาว่าใครว่าประหลาดก็ว่าใช้คำว่านี้ได้ weirdos อย่างเงี้ย They were whispering whispering คืออย่างเงี้ยเออก็คือพวกเขากำลังซุบซิบอยู่กระซิบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย whispering นะคะ Excitedly together excitedly คืออย่างตื่นเต้นนะ excited เพราะตื่นเต้นใช่ไหมมี ly เป็น adverb ก็อย่างตื่นเต้น together ไปด้วยกันนะคะโอเค ไปต่อนะนี่ก็คือ cloaks นะคะ อย่าแต่งตัวประมาณนี้ไปยืนอยู่ <laughs> ถ้าเกิดเราเห็นเราคงตกใจไหมเกิดอะไรขึ้นนะแต่เราอาจจะชอบอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวคุณอ่านก่อนนะคะ รอบหนึ่ง Mr. Dursley was enraged to see that a couple of them weren't young at all. Why? That man had to be older than he was, and wearing an emerald green cloak? The nerve of him! But then it struck Mr. Dursley that this was probably some silly stunt. These people were obviously collecting for something. Yes, that would be it. The traffic moved on, and a few minutes later, Mr. Dursley arrived in the Grunnings parking lot, his mind back on drills. Mr. Dursley always sat with his back to the window in his office on the ninth floor. If he hadn't, he might have found it harder to concentrate on drills that morning. โอเค มาแปลกันนะคะ Mr. Dursley was enraged ครั้งที่แล้วเรียนคำว่า tantrum tantrum ที่ดัตลี tantrum โอ้เกรี้ยวกราดเกรี้ยวกราด enraged ก็จะเป็นกราดเกรี้ยวอารมณ์เดียวกันนั่นแหละ ก็คือแบบหงุดหงิดอารมณ์เสีย เกรี้ยวกราดเลยนั่นแหละเกรี้ยวกราดนะ To see that ที่เห็นว่า a couple of them นะคะก็คือ couple คือ 2 ก็คือมี 2 คนในนั้นน่ะ weren't young at all. Weren't คือ were not นะคะ ก็คือว่าไม่ young ไม่เด็กเลย ไม่เด็กเลยสักนิดนึง at all นะ Why ทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะเขาว่างั้น That man had to be older than he was. ผู้ชายคนนั้นน่ะ had to แปลว่าต้องนะคะ old แปลว่าแก่พอเติม er เป็นแก่กว่า older แล้วก็มีการเปรียบเทียบก็ใช้ than นะ he was น่าจะแก่กว่าเขาอีกด้วยซ้ำไปอะนะ and wearing an emerald green cloak ประมาณเนี้ยและใส่เสื้อคลุมผ้าคลุมสีเขียวมรกตเนี่ยนะ มันประหลาดนะคนอะไรมาใส่เสื้อคลุมแบบนี้ประมาณนั้นนะ emerald green cloak ไปขยายคำว่า cloak The nerve of him ประมาณว่าช่างกล้าดีอะไรเงี้ยกล้าทำเนอะประมาณนี้นะคะคำนี้ก็เก็บไว้ใช้ เอ้ย อย่าใช้เลยอย่าไปว่าคนอื่น <laughs> เก็บไว้ให้รู้จักไปแล้วกัน The nerve of him กล้านะ อะไรอย่างเงี้ย But then it struck Mr. Dursley อันนี้เป็นคำที่มาด้วยกันนะคะ It struck Mr. Dursley ก็คือแบบอยู่ๆเขาก็รู้สึกว่าก็เข้าใจขึ้นมา รับรู้ขึ้นมาว่า this was probably some silly stunt. Probably แปลว่าน่าจะนะคะ silly ก็แบบความหมายเดียวกับ stupid แต่มันเบากว่านะ silly มันจะดูแบบ โง่น่ารัก <laughs> พูดยังไงดี stupid คือแรงนะคะ silly จะเบาๆหน่อยก็แบบ เออมันน่าจะเป็นการแบบการแสดงอะไรสักอย่างที่โง่ๆแถวนี้แหละมั้งอะไรเงี้ย These people were obviously collecting for something. คนกลุ่มนี้ obviously คือแปลว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ collecting ก็คือมารวมกันนะ for something สักเพื่ออะไรบางอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่รู้เพราะอะไรก็ for something. Yes, that would be it. เขาก็เลยเออน่าเป็นงั้นแหละน่าจะมีการแสดงอะไรโง่ๆอย่างเงี้ยเขาก็คิดอย่างนั้นเขาก็ปล่อยมันไปไม่คิดต่อ The traffic moved on. Traffic คือการจราจรก็ไปต่อได้นะ traffic การจราจร moved on ไปต่อ A few minutes later 2-3 นาทีต่อมา A few minutes later, Mr. Dursley arrived in the Grunnings parking lot. Mr. Dursley เนี่ยก็มาถึงที่ parking lot ก็คือที่จอดรถ Grunnings นะคะ อันนี้ได้เป็นชื่อเฉพาะนะคะ ขึ้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่อย่างนี้นะ เวลาเป็นชื่อเฉพาะต้องขึ้นด้วยพิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ย ก็คือชื่อที่จอดรถ Grunnings. His mind back on drills. His mind คือกระจิตกระใจของเขาเนี่ยก็กลับมาที่เรื่องสว่านและเออกลับมาขายของตัวเองดีกว่าเงี้ยนะ Mr. Dursley always sat with his back to the window in his office on the ninth floor. Mr. Dursley เนี่ย always ก็คือเสมอเลยนะคะ มักจะนั่งอยู่ที่ด้วยการเอา his back to the window คือเอาหลังติดกับหน้าต่างนะคะ ที่ออฟฟิศของเขา in his office on the ninth floor ที่ชั้น 9 นะคะ เกิดเป็นชั้นเป็นลำดับขั้นเราใช้ the ninth แล้วก็มี th นะคะ floor แปลว่าชั้นนะคะ If he hadn't, he might have found it harder to concentrate on drills that morning. ถ้าเขาไม่ได้นั่งแบบนั้นอะนะ if he hadn't เขาอาจจะไม่สามารถที่จะนะคะ might have บวก verb 3เนี่ยเป็นการสมมติว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นในตอนนั้นนะคะแต่ความจริงไม่เกิดว่างั้นเถอะ น่าจะก็แปลไปเลยแล้วกันว่า ถ้าเกิดเขาไม่นั่งแบบนั้นนะเขาน่าจะ concentrate กับงานของเขายากกว่านั้นแหละ เพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อเดี๋ยวดูกันนะคะ เดี๋ยวคำศัพท์นิดนึงคำว่า hard แปลว่ายาก พอเติม er harder แปลว่ายากกว่า ที่จะ concentrate ก็คือแบบมีสมาธิหรือโฟกัสในเรื่อง drills สว่าน that morning เช้านั้นนั่นเองนะคะนางก็แบบว่าดีนะที่นางนั่งหันหลังนะอ่ะมาต่อกันอีกสัก paragraph หนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองฟังดูเนาะ He didn't see the owl sweeping past in broad daylight, though people down in the street did. They pointed, gazed open-mouthed as owl after owl sped overhead. Most of them had never seen an owl even at night time. Mr. Dursley, however, had a perfectly normal owl-free morning. He yelled at five different people. He made several important telephone calls and shouted a bit more. He was in a very good mood until lunchtime, when he thought he'd stretch his legs and walk across the road to buy himself a bun from the bakery. อ่ะ ตอนนี้เริ่มมีสถานการณ์เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ He didn't see the owls. Owls ก็คือน้องนกฮูกนะคะ เขาก็ไม่ได้เห็นนกฮูกหรอกว่ามันบินผ่านไปผ่านมา sweeping past in broad daylight กลางวันแสกๆว่างั้นเถอะ broad daylight though นะคะแปลว่าแต่ว่านะคะความหมายเหมือนกับ but นะคะ though people down in the street คนที่ยืนอยู่ในถนนน่ะเห็นนะ They pointed point แปลว่าชี้ฮะประมาณนี้แล้วก็ gaze แปลว่าเพ่งมองหืมแล้วก็ open mouth คืออ้าปากค้างประมาณแบบเดี๋ยวเราทำท่าดิ <laughs> pointed gaze open mouth <laughs> ประมาณเนี้ย as owl after owl sped overhead อ๋อต้องเงยหน้าสินะประมาณแบบอ๋อประมาณเนี้ยอ้าปากค้างชี้แล้วก็มองเพราะว่าอะไร เพราะว่า owl after owl คือนกฮูกตัวแล้วตัวเล่าเนี่ยบินผ่านหัว overhead นะคะข้ามไปข้ามมาเต็มไปหมดเลย Most of them had never seen an owl even at night time. พวกเขาส่วนใหญ่เลยนะคะ most of them had never seen คือไม่เคยเห็นเลย an owl นกฮูก แม้กระทั่ง even at night time แม้กระทั่งตอนกลางคืนก็ไม่เคยเห็นนกฮูกอะตกใจนะอยู่บินเต็มไปหมดเงี้ย Mr. Dursley, however, had a perfectly normal owl-free morning. ส่วนอีตา Miss Dursley เป็นไง However อย่างไรก็ตามก็คือตรงข้ามกับคนอื่นเขาก็คือมีเช้าที่สมบูรณ์แบบแบบธรรมดาปกติแบบสมบูรณ์มากนะคะ เพราะว่าอะไร owl free morning นางไม่ได้เห็น owl free คือไม่มีนกฮูกเลยตอนเช้า เพราะอะไรนั่งหันหลังอยู่ไม่เห็นจ้า He yelled at five different people. นางเป็นคนแบบเกรี้ยวกราดเนอะก็ yell แปลว่าตะโกนใส่นะคะ at five 5 คนนะ people ก็คือตะโกนใส่คนไป 5 คน He made several important telephone calls. แล้วก็นี่ไงคำว่า several ที่บอกแปลว่ามากมายหลากหลายนะคะ important แปลว่าสำคัญก็บอกว่าเขาเนี่ยโทรศัพท์ไปหลายสายเลยที่สำคัญเนี่ยไปคุยงาน and shouted ยังไม่เลิกนะคะ คือตะโกนอีกเหมือนกัน a bit more เพิ่มอีกนิดหน่อยก็คือโทรไปตวาดไปตะโกนไปประมาณนี้ He was in a very good mood <laughs> until lunchtime. ในขณะที่นางตะโกนตวาดชาวบ้านเขาเนี่ยนางก็ good mood นะคะ เขาบอกว่า he was in a very good mood คือแบบมีอารมณ์ดีนะ good mood until จนกระทั่ง lunch time ตอนเที่ยง When he thought he stretched his legs เมื่อเขาคิดขึ้นมานะคะ he thought ก็ว่าจะยืดขาหน่อยแล้วกัน stretch his leg นะยืดขา his legs and walk across the road ก็คือเดินข้ามถนนไป to buy himself เพื่อจะไปซื้อ a bun bun เป็นขนมปังก้อนๆนะคะให้ตัวเขาเอง buy himself something อย่างเงี้ยก็คือไปซื้อของอะไรบางอย่างให้เขา ก็ a bun ก็ไปซื้อขนมปังให้ตัวเอง from the bakery ที่ร้านขายขนมปังนั่นเองนะคะร้านเบเกอรี่อะนะอ่ะเนี่ยขนมปังหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็นกฮูกเนี่ยก็ประมาณเนี่ยเต็มไปหมดนะคะเนี่ยบินไปก็บินมาประมาณนั้นเนาะโอ้โหวันนี้ก็ได้กันไปหลายคำเลยนะจ๊ะ มาสะสมคำศัพท์กันดีกว่านะคะ ทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยคำว่า Something else อะไรอย่างอื่นนะคะ Traffic jam รถติด Couldn't help อดไม่ได้ ช่วยไม่ได้ Seem ดูเหมือน A lot of มากมาย Strangely อย่างแปลกๆ Dressed แต่งตัว Cloaks ผ้าคลุม เสื้อคลุม Couldn't bear หรือ can't bear ทนไม่ได้ Funny clothes เสื้อผ้าตลกตลก แต่งตัวตลกตลก Get ups เครื่องแต่งกาย Suppose คาดว่า เดาว่า Stupid โง่ Drummed อันนี้คือเคาะมือนะคะ ปกติ drum แปลว่ากลองเนาะ Fingers นิ้ว Steering wheel พวงมาลัย Weirdos คนประหลาด คนแปลก Quite ค่อนข้าง Close ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าปิด จะแปลว่าใกล้ๆ นั่นเองนะคะ Whisper whispering กระซิบ Excitedly อย่างตื่นเต้น Together ด้วยกัน อีกนิดนึงนะจ๊ะอุ้ยวันนี้ได้หลายคำอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ทบทวนได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถไปดูได้ตั้งแต่คลิป EP 1/1 นะคะ แล้วก็จะได้สะสมคำศัพท์แล้วก็เข้าใจเรื่องราวมาด้วยกันเนาะ Enrage เกรี้ยวกราด เกรี้ยวกราด กราดเกรี้ยว <laughs> Weren't มาจาก were not คือไม่นะคะ At all เลยด้วยซ้ำ Older แก่กว่า Emerald มรกต The nerve of him กล้านะ ช่างกล้าทำอะไรอย่างนี้ Probably น่าจะ Silly งี่เง่า โง่ Stunt การแสดง Obviously อย่างเห็นได้ชัด Traffic การจราจร A few 2-3 A few minutes 2-3 นาที Arrived มาถึง Parking lot ที่จอดรถ อะไรต่อ <laughs> Ninth the ninth ลำดับที่ 9 floor ชั้น Hard แปลว่ายาก harder ยากกว่า Concentrate มีสมาธิ โอเค last one อันสุดท้ายแล้ว Owls <laughs> เรียนไปแล้วนะก็คือนกฮูกนะคะ Daylight ที่มีแสงในกลางวัน Point pointed ชี้ Gazed เพ่ง Open mouth อ้าปากค้าง Overhead ข้ามหัวไปมา Night time กลางคืน However อย่างไรก็ตาม Yell ตะโกน Different แตกต่าง อันนี้ไม่อ่านว่า different นะคะ อ่านว่า different. Several, several หลากหลาย Important สำคัญ Shouted ตะโกน Good mood อารมณ์ดี Until จนกระทั่ง Stretch ยืดแบบยืดเส้นยืดสายนะคะ Walk across เดินข้าม A bun, bun ก็คือขนมปังนั่นเอง โอ้โห วันนี้ก็ได้ไปหลายคำเลยนะคะ <laughs> สนุกไหม เดี๋ยวเราจะมาต่อกันคลิปหน้านะคะ ก็คนที่เพิ่งมาดูก็อย่าลืมกลับไปดูได้นะคะ สามารถกด subscribe YouTube ได้แล้วก็มันจะเรียงกันเป็น EP 1.1 1.2 1.3 1.4 นะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำมาเรื่อยๆ เอามาฝากกันไว้นะคะ So if you enjoy ถ้าเกิดสนุกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยการกดแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจครูหนุนนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้สนุกๆแบบนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า แล้วก็วันนี้เป็นวันสิ้นปีแล้ว So I would like to say a happy new year to you all นะคะ ก็ยินสุขสันต์วันปีใหม่ยินดีอะไร สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนนะคะ ก็ welcome to พูดยังไงดี ขอให้ปี 2021 ของเราทุกคนเป็นปีที่เลิศหรูอลังการนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครูหนุนเองจ้า บาย.